วัสดีครับเคนครับวันนี้นะครับผมก็มากินข้าวนะครับ ก็ร้านชื่อว่า The โอ้ยเสียงรถดังมาก ร้านชื่อว่า The Steak นะครับ อยู่ตรงเมืองทองนะครับ เมืองทองนี่เมืองทองอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ร้านอยู่ข้างหลังตรงนี้ ใช่ The Steak อ่ะ The Steak ใช่ The Steak ก็ปี ร้านก็ผมเคยมากินแล้วนะครับ อยู่ผมเคยกินร้านนี้แล้วนะครับแต่นะโอ้อุ้ยเก้าอี้ แต่ร้านนี้จะอยู่ตรงข้ามติดถนนเลยนะครับ ก็คืออยู่แถวทางจะไปดอนตะโกนะครับ ถ้าถ้าเห็นแยกดอนตะโกจะอยู่ทางโน้นนะครับ โอเคถ้าไม่เข้าร้านก็เลยไป อันนี้นะครับเป็น สเต็กถาดคอมโบนะครับ ก็จะเป็นแบบสเต็กหมู บาร์บีคิวสเต็กไก่อะไรแบบนี้ครับ ส่วนอันนี้ เป็นข้าวเชยากินะครับ นี่ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้าน บอนไซเฮาส์ราชบุรีนะครับ ก็ ผมอยู่แถว ไม่แถวเขางูครับจะ น่า น่าจะก่อนถึงวัดหนองหอยอะที่ ทางเข้าวัดหนองหอยจะถึงก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าร้านก่อนนะ โอ้ตอนนี้แดดร้อนมากบ่ายหนึ่ง นี่บรรยากาศร้าน ตรงนี้เป็นทางเข้าตรงนี้ จริงๆแมปอะมันบอกให้ ยูเทิร์นไกลมากแบบ ไกลจริงๆนะครับ จริงๆว่ายังมีทางกลับรถที่ใกล้กว่านี้นะมันบอกให้ไปไกล อ่ะเดี๋ยวทางวิวแชร์ด้วย ร้อนเดี๋ยวผมเข้า ข้างใน ก็จะแบบประมาณนี้ ดึง เอาไว้ใช้ โอ้ แรงๆไปหน่อย อืมบรรยากาศดีนะ โอ้ นี่อะไรครับ นี่จะเป็นหน้าที่ สวยอากาศดีดี อืมอากาศร่มรื่นดี แล้วก็มีเพลงด้วยเดี๋ยวลิขสิทธิ์ไม่เอา โอ้ มี คิงภูมิพลด้วย โอ้ มีจักรยานสองคัน อืม อืม น่าสนใจ อันนี้ปิดไว้ด้วย อ๋อ ตรงนี้เนี่ยน่าจะห้องน้ำนะครับ เอ่อ ทำไมมันล็อกอ่ะ น่าจะไม่ใช่ละ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ ห้องน้ำอยู่นี่ อืม มีไฟต่อข้างหลังอีกด้วยนะครับ โอ้โห อันนี้มีอะไร มีปลาครับ เดินตามทางดีกว่านะครับ แต่เขาดูใหญ่ดีนะ อันนี้ช่วงนี้ผมไม่จะถ่ายแบบนี้นะ เข้าไปได้ไหมอ่ะ ตรงนี้เข้าไปได้ไหมอ่ะ เชื่อว่ามีอาจจะ ถ่ายประมาณนี้แล้วกัน โอเค ก็ประมาณนี้ เอ๊ะอยากอยากดูห้องน้ำอยากดูห้องน้ำ อ๋อ โอ้ทำไมล็อก ก็ประมาณนี้ โอเค โอ้ตรงนี้ลงยากนะครับ โอ้ย้อนกัน เมื่อกี้ผมเห็น แต่ผมพยายาม เมื่อกี้ผมเห็นอะไรน่าสนใจ เอ๊ะตอนนี้เหมือนที่บ้านผมเลย เอ้ยสังเกตเมื่อกี้ มาไปตรงนั้นกับเมื่อกี้มีคน แต่เขาไม่ได้มาเข้าไปถ่าย ไปก็ อืม อืม อะไรครับเนี่ย อืม ดูธรรมชาติ ขั้นเหนือเอาไม่ไม่เอา นี่ มันคืออะไร โรงเรียนชันโลก ชันโรง คืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไร ชันโรงคืออะไร นี่นะครับ มันคืออะไร ผมไม่เคยได้ยิน โอเค ผมจะลองไม่เอา กลัวเขาเขาพัง เดี๋ยวผมเมื่อกี้ นี่น่าจะเป็นบ้านเขานะ ตรงนี้ นี่น่าจะบ้านเขา โอเค ก็ประมาณนี้ สำหรับร้านนี้ผม สั่งเป็น ผมที่ผมสั่ง ผมสั่งเป็น นมสดน้ำผึ้งนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูตอนได้กัน ว่าเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปต่อไปว่าจะเป็นคลิปอะไรนะครับบายเจอกันคลิปต่อไป see you บ๊ายบาย.